สวัสดีครับ Isuzu Dmax Cab นะครับ ตัวนี้เป็น Generation แรกของ dmax นะครับ อ่าตัวลักษณะของเบาะเอ่อ dmax Generation แรกคือจะมีที่ปรับ สองอันแบบนี้ เสร็จแล้วรุ่นประมาณปี สองพันเจ็ด เขาจะเปลี่ยนเป็นที่ปรับเบาะตัวเดียวนะครับ เบาะลูกค้าเลือกเป็นหนังสีครีมล้วนนะครับ ได้ครีมแล้วก็เดินตะเข็บครีมเหมือนกัน ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาก็จะทำให้นั่งแล้วนิ่มขึ้นนะครับ เบาะเดิมเนี่ยค่อนข้างบางแล้วก็แข็งละอ่าการนั่งกับรถกระบะช่วงล่างเนี่ยก็อาจจะสะเทือนค่อนข้างเยอะทำให้เจ็บมีอาการเจ็บก้นเจ็บหลังได้ ตัวนี้ก็จะเสริมทำให้นั่งแล้วนุ่มขึ้นนะครับอ่าลูกค้าที่มีปัญหาตรงส่วนนี้ก็สามารถแก้ปัญหาด้วยการใส่ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาของร้าน Ultimate ได้เลย สีหนังเรามีให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีครีม แล้วก็เลือกตัวพรมสีครีม อันนี้เป็นพรมใยนะครับอ่าเราแถมให้ลูกค้าสี่ชิ้น สั่งได้อ่าโอเค อ่าเบาะหน้าปรับให้หน่อยครับ อันนี้เป็นปรับเลื่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับปรับเอนปรับเลื่อนปรับเอน อ่าปรับเอนได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ดูเบาะหลังหน่อยครับ เบาะหลังคันนี้เนี่ยมีเอ่อเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าของเดิมเนี่ยไปตีตู้มาเนาะแต่ว่าได้ทำกลับคืนเรียบร้อยใส่เหล็กคืนเรียบร้อย แต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขพรมที่มันเอ่อขาดไปแล้วนะครับอ่าโอเค ลองเปิดให้หน่อยครับ อ่าลักษณะเวลาเปิดใช้งานเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อเปิดพรมให้หน่อยอ่าพรมตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเปิดได้ตามปกติเพื่อเอาอุปกรณ์อะไหล่ออกมาใช้งานนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เราทำแก้คืนให้หมดเลย อ่ารบกวนขึ้นไปนั่งนิดนึง แล้วลองเลื่อน อ่าช่าง เลื่อนแรงๆเลย ไม่มีหลุด เอ้ยเอามือจับเดี๋ยวคัน <laughs> โอเคอ่ารถเบรกแรงๆรับรองไม่มีหลุดแน่นอน รุ่นนี้มีปัญหาอ่าเฉพาะก็คือเวลาเบรกแรงๆแล้วหลุดมาทั้งอันเลย อันนี้ไม่หลุดแน่นอนรับรองได้ ท่านใดสนใจก็ทักร้าน Ultimate เข้ามาได้นะครับ สีหนังเลือกได้สีได้ก็เลือกได้พรมพื้นฝากไว้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าไฮเกรด ใช้ทนทานสวยงาม อันนี้เข้ากันเลยหนังสีเป็นสีครีมนะครับ สำหรับวันนี้ dmax ตัวแรกนะครับ ขอบคุณมากครับ